ค่ายลุมพีน่ะแตกเพราะทัพหลวงของพระเจ้าหงสาวดี ค่ายจำปา แต่เพราะทัพตองอูของพระอุปราชบุเรงนอง ใครที่รอดมาได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว
พระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้า ถวายความยืนยันได้เลยว่า ทหารไทยทุกคน ไม่มีใครขวัญเสีย ทุกคนยังหวังที่จะได้ตอบโต้ศัตรูบ้างพระเจ้าค่ะ
การโต้ตอบจากอยุธยาน่ะมีแน่ แล้วค่ายหลวงหงสาวดีที่บ้านกลุ่มริมแม่น้ำใหญ่นั่น จะได้รับก่อนเป็นแห่งแรก
ขอเดชะข้าพระองค์
เดี๋ยวก่อนท่านกัปตันให้เสร็จเรื่องของข้าก่อนแล้วท่านค่อยพูด ว่าต่อไปประหลัดทัพ
จนถึงบ่ายวันนี้ มีทหารเมืองพระสิม ล้มตายที่หน้าค่ายหันตรากว่าหกร้อยคน แต่ก็ยังไม่เห็นมีวี่แววที่ฝ่ายเราจะหักค่ายนั้นได้พระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ ก็ในเมื่อทหารเมืองพระสิมที่เราคัดมาเป็นชาวรามันชั้นนักรบทั้งนั้นไม่ใช่เหรอฮะ
เดชะ
ข้าบอกว่าเดี๋ยวก่อน
พระเจ้าค่ะ
ทหารรามันของเรารบสุดฝีมือทุกคนพระเจ้าค่ะ แต่เจ้าพญามหาเสนา นายค่ายหันตราเป็นคนมีฝีมือ อีกทั้งยังเคยเป็นเจ้ากรมทหารล้อมวังมาก่อนพระเจ้าค่ะ พอเรายกคนของเราเข้าตีน้อย เขาก็เอาคนออกสู้นอกค่าย แต่พอเรายกเข้าตีมาก เขาก็ตั้งรับอยู่แต่ในค่าย เป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปพระเจ้าค่ะ
ถ้างั้นก็ไม่ยาก เราก็ส่งทหารโปรตุเกสไปสักสองร้อยคนให้ไปเป็นกองหน้าระดมยิงทหารไทยเข้าไปก่อน
เห็นจะไม่ได้พระเจ้าค่ะทหารของข้าพระองค์ไม่สามารถที่จะยิงปืนไฟได้อีกแล้วพระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะท่านกัปตัน
ท่านบิชอปแห่งสำนักโดมินิกันเมืองกัวได้ส่งสารตราถึงข้าพระองค์ ห้ามทหารโปรตุเกสของเรารบในอยุธยาเด็ดขาดพระเจ้าค่ะถ้าหากขืนรบต่อไปข้าพระองค์จะถูกถอนสิทธิ์ในการเดินเรือตลอดไปพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ
ไม่เชื่อพระองค์ทรงอ่านสารตราดูก็ได้พระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าได้สารนี้มาจากไหน
จากเมืองมัตตมะ ทหารของข้าพระองค์ได้ลำเลียงดินปืนมาเพิ่มเติมใหม่และได้นำสารนี้ส่งให้ข้าพระองค์พระเจ้าค่ะ
แล้วพวกสอนศาสนามันเกี่ยวข้องอะไรกับสงครามด้วยล่ะ
กล่าวกันว่า พวกพระของโปรตุเกสเนี่ย มีอิทธิพลเหนือการค้า การปกครอง และการทหารพระเจ้าค่ะ
บ้าจริงๆเลย แล้วพวกโปรตุเกสในอยุธยามันรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ปืนใหญ่ใครจะโดนโจมตีด้วยปืนใหญ่ได้ก็จะฆ่า
พวกทหารโปรตุเกสฝ่ายนู้นมันยิงเราแน่แล้วพระเจ้าค่ะ
ก็มันไม่ได้รับสารที่นั่นมันไล่ได้
ก็อยุธยาถูกเราล้อมอยู่ใครจะเข้าไปส่งสารได้ล่ะพระเจ้าค่ะ
รีบออกมาจากที่นี่เร็วเถอะพระเจ้าค่ะ
ประเดี๋ยวมันต้องยิงมาที่พระพานนี่แน่ๆ
กัปตัน ทำไมไม่ยิงปืนใหญ่จ่อไปไว้บ้านเราปืนใหญ่ไม่ได้ขนมาเลยค่ะอิชิมัตมะต้องขนทางลำบากขนมาแต่ปืนยาวกับดินปืนเท่านั้น ดินปืน ตายแล้วถ้ามายิงปืนใหญ่ถูกประทับเจ็บหลังดินปืนขาดล้มจมแน่เลยล้มจมแน่ กัปตัน กัปตันจะไปไหน กัปตันกัปตัน
โฮเซ่ยิงเข้าไปอีก ยิงเข้าไปเลย ตอบแทนพวกมันให้สาสม ให้มันถอนค่ายกลับไปเลย <laughs> ไม่ต้องให้มันถอนให้เหนื่อยแล้วท่านเจ้าคุณ เดี๋ยวครับผมจะถอนให้มันเอง
พระเจ้าค่ะ
หาที่สร้างค่ายใหม่ ให้ไกลไปจากแม่น้ำอย่าให้มันยิงเราได้
มีค่ายใหม่ ก็เห็นมีที่บ้านพุทธเหล่าพระเจ้าค่ะ
สร้างให้เร็วที่สุด ทางนี้ อาจจะตอบแทนมันบ้าง
เออเออ เออ โอ้ย ไม่เหลืออะไรเลยโอ้พระผู้เป็นเจ้า
กัปตัน ดินปืนเราระเบิดไม่เหลือเลยเหรอ
เหลือแค่ไม่กี่สิบลัง ปืนไฟก็เหลือไม่ถึงร้อยกระบอก โอ้
อาวุธของกัปตันที่เหลือทั้งหมด ข้าจะซื้อเป็นของข้า ต่อไป พวกโปรตุเกสของท่านไม่ต้องรบอีกแล้ว ทหารรามันของข้าจะเป็นพลปืนไฟเองตกลงไหม
พระเจ้าค่ะ
เราจะเป็นรองอยุธยาแค่วันนี้เท่านั้น พรุ่งนี้จะไม่มีคำว่าแพ้อีก เราจะยึดค่ายของมันให้ได้ทั้งหมด วันต่อไป ก็จะถึงกำแพงเมือง
แม้ค่ายหันตรา พญาพระสิมก็ยังหักไม่ลง และพระองค์จะทรงโปรดผู้ใดเป็นแม่ทัพอีกเล่าพระเจ้าค่ะ
ไปตามบุเรงนองมา
เกล้ากระหม่อมร้อนใจจริงๆ ด้วยบัดนี้แล้ว ก็ยังไม่ได้ราชการตามที่เจ้าเหนือหัวรับสั่ง จะทูลขอกำลังเพิ่ม ก็ไม่กล้า เพราะเกรงว่าจะกลิ้วมากขึ้น
ฉันเข้าใจ ใครที่อยู่ในภาวะเช่นท่าน ก็ย่อมจะต้องร้อนใจอยู่
เกล้ากระหม่อมตั้งใจที่จะปล้นค่ายไทยค่ายนี้เป็นที่สุด ถ้าหากไม่ทรงเชื่อ ก็ขอเชิญผู้ปราชถามทหารของเกล้ากระหม่อมเรียงตัวได้เลย ทุกคนจะยืนยันได้ว่า เกล้ากระหม่อมได้ทุ่มทำการครั้งนี้แค่ไหน
ไม่มีใครตำหนิท่านหรอกท่านพญาพระสิม เพียงแต่เจ้าพญากลาโหมของไทยคนนี้ เป็นคนที่มีจิตใจกล้าแกร่ง บัญชาการรบเด็ดขาด ไพร่พลจึงให้ความเชื่อมั่นไม่ระย่อท้อถอย
พระอุปราชทรงมีพระปรีชาในการรบ ถ้าหากจะเมตตาแก่เกล้ากระหม่อม ก็ขอได้โปรดแนะนำกลศึกแก่ชาวพระสิม ให้ได้มีชัยในครั้งนี้สักครั้งเถิดพระเจ้าค่ะ ได้โปรดเป็นที่พึ่งแก่เกล้ากระหม่อมด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ทูลพระอุปราช มีข่าวว่า ค่ายหลวงที่บ้านกลุ่มนะถูกโจมตีพระเจ้าค่ะ
ใครโจมตี
เออ เรือปืนของโปรตุเกส พวกมันนะเอาเรือสำเภา ขึ้นไปถึงบ้านป้อม มีทหารไทยคอยคุ้มกันติดตามมาตลอดสองฟากฝั่งคลอง จนกระทั่งถึงขนอนปากคู ทหารของเราที่จัดตั้งเป็น กองคอยระวังเหตุนะ ถูกพวกมันฆ่าตายก่อนที่เรือปืนจะไปถึง ปืนเรือของพวกมัน ระดมยิงใส่ค่ายของเราโดยที่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยพระเจ้าค่ะ
การเวลาเปลี่ยนไป วิธีการรบก็เปลี่ยนไปด้วย เห็นจะตั้งค่ายใหญ่ริมน้ำเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เสียแล้ว
ทรงมีรับสั่งให้อุปราชจงเข้าเฝ้าด่วนพระเจ้าค่ะ
เจ้าเหนือหัวจะอยู่กับความพ่ายแพ้ได้ไม่นานเกินหนึ่งวันหรอก เพราะถึงยังไง พรุ่งนี้พระองค์ก็จะได้ชัยชนะกลับคืนมา ท่านพระยาพระสิม
พระเจ้าค่ะ
ท่านเห็นจะไม่ต้องหนักใจแก่การหักค่ายหันตราอีกต่อไปแล้ว
ทำไมล่ะพระเจ้าค่ะ